สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมในช่อง wagot Ch เนาะ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยจะมารีวิวนี่ครับ Jester เป็นเคียวนะครับ Demon Jester อะไรไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ออกนะครับ ซึ่งมันเป็นเคียวที่มันดีอยู่นะ มันก็ดีนะครับมันเราคือผมก็ชอบดีนะครับ ว่ามันเป็นเคียวที่ดีนะครับ แล้วก็เท่ด้วยนะครับ แล้วก็ฟันเร็วใช้ได้เลยนะครับ นี่เท่มาก ท่าบล็อกก็ยังคือแค่ท่าบล็อกก็เท่แล้วอะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราตีธรรมดาประมาณ damage 15นะครับ ผมอัพผลแค่100ไม่ใช่ผลนี้อัพดาบแค่150นะครับ ถ้าเราเสริมฮาคิล่ะ damage เท่าไหร่ชดับ damage 18นะครับ เพิ่มมาไม่เยอะมากเนาะ มานะครับ Damage 18ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเราใช้ skill E ล่ะ skill E แบบไม่เสริมฮาคิก่อนเนาะ skill E damage 33เนาะครับ ก็มันก็แรงนะแรงแรงแรง skill นี้รู้สึกว่ากาบไม่แตกเนาะ เดี๋ยวเรามาลองใหม่นะครับ ว่ากาแตกหรือว่ากาบไม่แตกเนาะครับ บล็อกดิ มันทะลุกาดเลยเหรอไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องรอผลอีกทีเนาะ คือประมาณนี้เนาะถ้าเราเสริมฮาคิล่ะ ยาวยาวมาก33เท่ากันนะครับ ลอง skill R นะครับ skill R เป็น skill ที่กาแตกเนาะครับเป็น skill พุ่งแล้วก็ฟันรอบๆเนาะประมาณนี้33 2ฮิตนะครับ อันนี้ผมเสริมฮาคิแล้วนะถ้าไม่เสริมล่ะ มันกาแตกนะครับ skill เมื่อกี้ skill นี้กาไม่แตกนะครับกาไม่แตก skill E กาไม่แตก มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ มันก็ดีอยู่นะสับตัวส่วนตัวก็ดีอยู่แต่ combo ก็ยากนะครับ มันมีดีแค่ฟันเร็วนะครับ บล็อกหน่อยโอเคนี่ไงเฮ้ยหยุดบล็อกทำไม มี33เท่ากันนะครับเสริมฮาคิหรือไม่เสริมเนาะ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวฟักทองนะครับฟักทองแมนกับ Jester Box นะครับ มันเป็นของอีเวนต์ฮาโลวีนหมดเลยเนาะผมทำคลิปย้อนหลังอะ ฟักทองมันจะทำให้เรามันวิ่งหนีนะครับมันวิ่งหนีใช้ stamina มาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวหา Jester Box ก่อนนะครับ Jester Box ก็อยู่นี่ นี่ไง ตามนี้นะครับ Jester Box มันเป็นกับดักนะครับเราวางแล้วมันจะเด้งขึ้นมานะครับ damage 19เนาะ damage จะไม่แรงมากครับเอาไว้ combo แต่ Jester Box combo ยากนะครับขนาดฟักทองก็ยังยากแล้ว Jester Box ก็ยากกว่าอีก มานะครับ อันนี้คือฟักทองแมนเนาะ ฟักทอง มันเท่าไหร่วะ damage 20เนาะครับ damage แรงกว่าแต่มันระยะใกล้นะครับนี่ทำให้มันเหมือนกับ stun ประมาณ1วินะครับแล้วก็ combo ต่อเนาะ ซึ่ง combo ยังไงอันนี้ผมก็ combo ไม่ค่อยเป็นนะครับกับฟักทองอะไรพวกนี้นะคือมือผมไม่ค่อยไวนะครับ นะครับลอง combo ดูเนาะ ตีครบ4ฮิตแล้วก็ใช้ฟักทองแล้วก็ตีต่อ แต่ถ้ามือไม่ไหวนี่คือไม่ได้นะครับ เพราะคนมันกดบล็อกได้เนาะบางคนอะ ไม่โดนนะ ก็ประมาณนี้นะครับฟักทอง Jester Box แล้วก็เคียวนะครับ ก็มันถามว่าดีไหมมันก็ดีอยู่นะครับ แล้วก็เท่ด้วยนะครับเท่มากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมันเอาไว้ combo ได้อยู่นะครับฟักทองอะไรพวกนี้แต่เคียวคิดว่าผมคิดว่า combo ไม่ได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบด้วยนะครับ ฝากอย่าลืมกดติดตามให้เรียบร้อยด้วยนะครับกดติดตามกับกดไลค์นะครับฝากกดด้วยนะครับ คนละไลค์คนละ1 sub นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ